การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันในรูปการคูณของฟังก์ชัน เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันในรูปของการคูณของฟังก์ชันได้ค่ะ สอง นักเรียนสามารถสรุปความรู้จากการศึกษาตัวอย่างได้ และออกข้อสอบอ้างอิงได้ค่ะ ข้อ สาม ข้อสอบหลังเรียนค่ะ ความรู้การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันในรูปการคูณของฟังก์ชัน ถ้าเรากำหนดให้ y เกิดจาก f ที่ x คูณ g ที่ x แล้ว เราพบว่า f ที่ x เป็นตัวตั้งนะคะ g ที่ x เป็นตัวคูณ ถ้าเราทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน เราจะได้ว่าเราจะต้องทำการ diff ตัวตั้ง และก็ diff ตัวคูณ เนื่องจาก f ที่ x คูณกับ g ที่ x เป็นฟังก์ชันที่มันประกอบกัน ดังนั้นคนที่ไม่ได้ถูก diff ก็เลยจำเป็นต้องเป็นตัวคูณนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างและสรุปเป็นความรู้ของตัวเองนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าเรากำหนดให้ y เท่ากับ กลุ่มของ x กำลังสองบวกสามทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ สอง x ยกกำลังลบสามส่วนสองแล้ว จงหา y prime หรืออนุพันธ์นะคะ ดังนั้นเราก็ทำการเนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้อยู่ในรูปของการคูณ ซึ่งมีทั้งตัวตั้งและตัวคูณ ดังนั้นในที่นี้เราจะทำการ diff ตัวคูณก่อน เพราะเนื่องจากว่ามันง่ายโดยการนำเอา d by dx แทรกไว้ตรงกลางโจทย์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ copy โจทย์มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ diff ตัวตั้งคนไหนที่มันคนไหนที่ไม่ได้เป็นตัวตัว diff ก็กลายเป็นตัวคูณค่ะ นักเรียนลองศึกษานะคะ ข้อ สอง y เท่ากับกลุ่มของ x กำลังสองบวกหนึ่งคูณกับกลุ่มของ สอง x บวกสามนะคะ จงหาค่าอนุพันธ์นะคะของฟังก์ชัน เราก็จะได้อย่างไร เราก็ทำการ copy โจทย์นะคะ ออกเป็น สอง กลุ่ม แล้วก็เอาสัญลักษณ์ d by dx หรือ diff เราก็ทำการ diff ตัวอะไรก่อนคะ ในที่นี้เราก็จะ diff ตัวคูณก่อน มันง่ายดี แล้วจากนั้นเราก็ทำการ diff ตัวตั้งนะคะ คนไหนกลุ่มไหนที่ไม่ใช่เป็นตัว diff ก็กลายเป็นตัวคูณแทนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองศึกษาการ diff เลยนะคะ ข้อสาม y เท่ากับกลุ่มของ x กำลังสามลบหนึ่งคูณกับกลุ่มของ สี่ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราจะหาอนุพันธ์ของข้อนี้ได้อย่างไร ในทำนองเดียวกันนักเรียนก็ทำการ copy โจทย์นะคะ ออกเป็นสองกลุ่มสองก้อน แล้วจากนั้นนักเรียนก็ทำการดิฟตัวคูณก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็เอาดิฟไปใส่ตัวตั้งนะคะ ตัวไหนคนไหนที่ไม่ใช่หน้าที่ดิฟก็ทำเป็นหน้าที่คูณค่ะ นักเรียนลองศึกษานะคะ โจทย์ข้อนี้เป็นการดิฟ ดิฟเลดิฟฟังก์ชันนะคะ ที่มีเลขชี้กำลังด้วยนะคะ ต้องทำการดิฟต่อนะคะ นักเรียนลองศึกษานะคะ ข้อห้าคล้ายข้อสี่นะคะ ให้นักเรียนศึกษาและสรุปเป็นองค์ความรู้นะคะ ข้อสอบหลังเรียน เฉลย ถ้านักเรียนถูกตั้งแต่สามข้อขึ้นไปถือว่าผ่านนะคะ ถ้าไม่ผ่านนักเรียนก็ทำการ แสดงวิธีทำข้อที่ผิดแล้วก็ออกข้อสอบอ้างอิงข้อผิดด้วยนะคะ